สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด แล้วนะคะ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกแปด เนาะแม่เพนก็มาทักทายสบายดี ถามข่าวๆกันเมื่อวานนี้มีผู้ใดมาแน่เนาะทั้งฮานอยและลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ลาวพัฒนาเข้าทุกสำนักเนาะตัวเน้นด้วย สี่หนึ่งหนึ่งสี่ เนาะหนึ่งเด่นมากเลยเมื่อวานนี้ทุกสำนักนะคะ เอฟ ซี ก็ทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ก็เน้นวงกลมไปที่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ หลายอาจารย์เนาะค่ะเกือบทุกสำนักเลยเนาะก็ดีใจนำกับคนที่ถูกนะคะเมื่อคืนนี้บ้านของเราเนาะแตกกระจุยกระจายไปหมดเลยค่ะนะคะผู้ใดพี่พหัสเพิ่นกระลูดหนึ่งเพิ่นกระเด้งบนล่างนะคะ เอฟ ซี แม่เพ็ญกะแม่เพ็ญก็ได้อยู่นะคะเพราะว่าแม่เพ็ญอ่าเอาตัวเลขวิ่งรูดของอ่าอาจารย์หนึ่งเนาะเพิ่นให้มาสี่กับสองพี่ประหัสเพิ่นว่าฟันธงหนึ่งเม็ดเดียวเมื่อคืนนี้แม่เพ็ญก็เลยเอามาจับใส่หนึ่งสี่สี่หนึ่งกับหนึ่งสองสองหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ก็ได้อยู่นะคะอ่ะดีใจด้วยกับคนที่ถูกผู้ใดบ่ถูกก็สู้ต่อนะคะมันอยู่ที่ดวงเฮานำเด้อจ้าเนาะถ้าดวงเฮามันบ่เปิดซื้อตัวใดก็บ่ถูกนะคะ เอฟ ซี เนาะอ่ะสู้ๆไปนำกันค่ะฝากเบิ่งคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมฮานอยแยกของสี่เซียนของตาปากน้ำโพแล้วก็เขาฝากมานะคะในคลิปนี้ฝากเบิ่งให้จบคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อเป็นกำลังใจให้ทั้งผู้ให้และผู้รับไปด้วยกันนะคะอ่ะเฮาก็มาเบิ่งผลฮานอยของวันที่ยี่สิบเจ็ดเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะสำหรับผลฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออกสองหกหนึ่งล่างออกสองเก้าฮานอยปกติบนออกหกห้าสองล่างออกห้าสองเออสองห้านะคะผู้ใดซื้อได้สองห้าห้าสองได้บนได้ล่างเนาะฮานอยเมื่อวานนี้เนาะส่วนฮานอยปกติเอาเขียนฮานอยปกติสองเทื่ออีกแล้ว <laughs> อันนี้แหละมือใดบ่ผิดบ่แม่นแม่น้องคำแพงอีหลีเนาะโอ้ยจะมันมาเขียนสองเทื่อจังใดเดี๋ยวนี้ฮานอย วี ไอ พี บนออกแปดสามหนึ่งล่างออกเก้าศูนย์นะคะเขียนผิดตลอดเลยฮานอยปกติกับ วี ไอ พี นี่ตลอดเลยอ่ะมาเบิ่งผลของตาปากน้ำโพนะคะเมื่อวานนี้ตาทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยนะคะให้มาหนึ่งสามเลขออกสามหนึ่งบนของฮานอย วี ไอ พี นั่นเองนะคะวิ่งลูดก็มาหนึ่งตัวนะคะ เซียนโคราชวิ่งลูดเด่นที่สองรองสาม สองก็มานะคะสามก็มา จับคู่ให้เข้าชุดรองสามหนึ่งตรงๆบนของฮานอย วี ไอ พี นะคะ เซียนเชียงใหม่ก็ให้เด่นหนึ่งเม็ดเดียวก็จับคู่เข้าที่ให้มาหนึ่งสามเลขออกสามหนึ่ง วี ไอ พี เส้นกันนี่ค่ะชนกันสามสำนักแล้วเนาะหนึ่งสามเนาะเห็นบ่นี่ของพี่พหัสก็เด่นที่สามรองสี่เมื่อวานนี้สามมาจับคู่ก็เข้าที่สามหนึ่งตรงๆบนของฮานอย วี ไอ พี นั่นเองนะคะเนี่ยค่ะนี่แหละแม่เพ่นจังว่าให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์แล้วก็ไปเทียบใส่กันนะคะว่าตัวใดมันเด่นตัวใดมันมาชนกันนะคะวิ่งลูดแล้วก็ตัวจับคู่ด้วยนะคะแล้วก็ของเซียนอุดรก็เด่นที่หนึ่งรองศูนย์แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้านะคะนะคะให้ศูนย์สามแต่ว่าหนึ่งบ่จับให้หนึ่งสามเนาะเสียดายนี่สั่นเข้ากันหมดเนาะมาเบิ่งของเขาฝากมาฮานอยแยกเมื่อวานนี้วิ่งลูดเข้าทั้งสามฮานอยแต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะหนึ่งหกจากนอยอ่า วี ไอ พี ไปออกที่ฮานอยพิเศษนะคะนะคะมันออกสลับกันเนาะส่วนของตาปากน้ำโพวิ่งลูดก็ทำผลงานออกมาได้สองฮานอยพิเศษกับปกตินะคะก็จับคู่บ่เข้าคือกันนะคะให้ห้าสามเลขออกห้าสองสองห้าบนล่างเนาะเสียดายอ่ะบ่ต้องเสียดายมื้อนี้มาลุ้นกันใหม่ค่ะมาเอาตัวเลขแนวทางฮานอยแยกของตาปากน้ำโพวันนี้นอยพิเศษตาให้ลูดที่สองกับห้าบนล่างชุดสองตัวก็จะมีสองหก สองเก้า ห้าหก ห้าเก้าชุดสามตัวบนสองห้าเก้ากับห้าสองหกส่วนฮานอยปกติก็ให้ลูดที่เจ็ดกับศูนย์บนล่างจับคู่ชุดสองตัวมีเจ็ดหก เจ็ดเก้า ศูนย์หก ศูนย์เก้าชุดสามตัวบนเจ็ดศูนย์เก้ากับศูนย์เจ็ดหกมาต่อฮานอย วี ไอ พี กันค่ะตาให้ลูดที่สี่กับเจ็ดบนล่างชุดสองตัวมีสี่ศูนย์ สี่สาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามส่วนชุดสามตัวบนสี่เจ็ดสามกับเจ็ดสี่ศูนย์นะคะเมื่อวานเนาะของตาวิ่งลูดมาสองฮานอยก็คือมาฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติแต่ว่าตาจับคู่ให้บ่เข้ามื้อนี้ตาให้มาใหม่แล้วเนาะนอยพิเศษให้ลูดที่สองกับห้านอยปกติให้ลูดที่เจ็ดกับศูนย์นอย วี ไอ พี ให้ลูดที่สี่กับเจ็ดนะคะบนล่างเนาะได้ของตาปากน้ำโพแล้วก็มาเอาตัวเลขแนวทางของเขาฝากมาฮานอยแยกวันนี้ของเขาฝากมาให้วิ่งลูดที่ นอยพิเศษแปดกับเก้าบนล่างชุดสองตัวมีแปดสอง แปดสาม เก้าสอง เก้าสาม ชุดสามตัวบนแปดเก้าสามกับเก้าแปดสองส่วนฮานอยปกติให้รูดที่เจ็ดกับแปดบนล่างชุดสองตัวก็จะเป็นเจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสี่กับแปดห้าชุดสามตัวบนเจ็ดแปดห้ากับแปดเจ็ดสี่ส่วนฮานอย วี ไอ พี นั้นให้รูดที่สองกับสามบนล่าง ชุดสองตัวมีสองสอง สองสาม สามสองกับสามสามชุดสามตัวบนสองสามสามกับสามสองสองนะคะ เนาะ อ่ะเมื่อวานค่ะของเขาฝากมาวิ่งรูดมาทั้งสามฮานอยนะคะพิเศษปกติ วี ไอ พี มาหมดเลยแต่ว่าเสียดายจับคู่สลับตำแหน่งกันนะคะสลับฮานอยกันมื้อนี้ก็ให้มาแล้วค่ะวิ่งรูดนอยพิเศษแปดกับเก้าบนล่างนอยปกติให้เจ็ดกับแปดบนล่างนอย วี ไอ พี ก็ให้สองกับสามบนล่างนั่นเองค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะสำหรับฮานอยแยกของตาปากน้ำโพและเขาฝากมานะคะวันนี้แคปหน้าจอออกไปก่อน ได้กันหรือยังคะไปต่อนะคะ มาค่ะเรามาต่อที่ ฮานอยรวมของเซียนโคราชค่ะวันนี้ให้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่เก้ารองสี่นะคะตัวจับคู่ชุดเน้นก็จะเป็นเก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าแปดชุดรองสี่หนึ่ง สี่สามกับสี่แปดนะคะของเซียนโคราชค่ะ เมื่อวานเนาะเซียนโคราชให้วิ่งลูดเด่นที่สองรองสามตัววิ่งตัวลูดมาทั้งตัวเด่นและตัวรองส่วนตัวจับคู่มาชุดรองนะคะให้มาสามหนึ่งเลขออกสามหนึ่ง บนของฮานอย วี ไอ พี เข้าตรงๆนะคะสำหรับวันนี้ เซียนโคราชก็ให้มาใหม่แล้ววิ่งลูดเด่นที่เก้ารองสี่จับคู่ชุดเน้นเก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าแปดชุดรองสี่หนึ่ง สี่สามและสี่แปดนั่นเองค่ะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่นะคะสำหรับของเซียนเชียงใหม่วันนี้ก็ให้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่ห้ารองหนึ่งจับคู่ชุดเน้นก็จะเป็นห้าสี่ ห้าหก ห้าหนึ่งแล้วก็ชุดรองหนึ่งสี่ หนึ่งหกและหนึ่งสองนะคะเซียนเชียงใหม่เซียนเชียงใหม่เข้าบนล่างบ่หรือว่าเป็นเซียนโคราชค่ะ เอฟ ซี เออเซียนโคราชเนาะที่ให้ลาวพัฒนาเมื่อวานนี้เข้าเด้งบนล่างหนึ่งสี่หนึ่งห้าเนาะเพิ่นให้มาเนาะ ว้าวผู้ใดตามสี่เซียนว่านนี้ปังมากค่ะ มาต่อของเซียนเชียงใหม่เมื่อวานนี้ก็ทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยนะคะวิ่งลูดหนึ่งเม็ดเดียวมาสองฮานอยเนาะให้มาหนึ่งสามเลขออกสามหนึ่ง ของฮานอย วี ไอ พี เนาะวันนี้ให้มาวิ่งลูดสองตัวเด่นห้ารองหนึ่งจับคู่ชุดเน้นห้าสี่ ห้าหก ห้าหนึ่งชุดรองหนึ่งสี่ หนึ่งหกและหนึ่งสองนะคะ แคปหน้าจอเอาตัวเลขแนวทางของเซียนโคราชและเซียนเชียงใหม่กันก่อนนะคะ เมื่อวานนี้เนาะโอ้ยสะอ่อนคักแม่เพ่นอยากให้เขาแบบนี้ทุกมือทุกวันทุกงวดเนาะค่ะ เอฟ ซี จะได้มีกำลังใจ กันทุกท่านทุกคนนะคะ เนาะเลขเขาแม่เพ่นก็ดีใจอยากให้ เอฟ ซี ได้ท้องทั้งช่องได้ถูกกันได้มีเงิน ซื้อค่าปลาทูเนาะค่าขนมข้าวเหนียวให้ลูกให้หลานไปลงลำโรงเรียนนะคะก็ดีใจนำถ้าบ่ถูกแม่เพ็ญก็อยากจะเสียใจคือกันเด้เนาะแม่เพ็ญก็ รู้ว่าการ ที่บ่ถูกเลขมันเป็นจั่งใดและก็การถูกเลขมันเป็นจั่งใดรู้ดูรู้เพราะว่าตัวเองเล่นด้วยเนาะค่ะบ่แม่นว่าบ่เล่นเด้เนาะ อ่ะไปต่อนะคะ แม่เพ็ญเข้าใจค่ะ เข้าใจกับคนที่ เสี่ยงโชคนะคะ มาต่อที่ของเซียนอุดรกันเลยฮานอยรวมวันนี้ให้วิ่งลูดเด่นที่สามรองเก้าจับคู่ชุดเน้นก็จะเป็นสามสอง สามสี่ชุดรองก็จะเป็นเก้าสามกับเก้าสี่นะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะของเซียนอุดรท่านให้วิ่งลูดเด่นหนึ่งรองศูนย์ตัววิ่งตัวลูดมาทั้งตัวเด่นและตัวรองแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเมื่อวานนี้วันนี้ให้มาแล้ววิ่งลูดเด่นที่สามรองเก้าจับคู่สามสอง สามสี่กับ เก้าสาม เก้าสี่เน้นที่สามสองกับสามสี่เด้อ มาต่อที่ของพี่พหัสนะคะ สำหรับฮานอยรวมของพี่พหัสวิ่งลูดเด่นที่สองรองศูนย์จับคู่ชุดเน้นสองหนึ่ง สองศูนย์ชุดรองศูนย์หนึ่งกับศูนย์สามนะคะ ส่วนเมื่อวานของพี่พหัสก็ทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยชุดเน้นสามหนึ่งตรงๆบนของฮานอย วี ไอ พี นั่นเอง วิ่งลูดมาหนึ่งตัวมาตัวเน้นนะคะ วันนี้ก็ให้มาแล้ววิ่งลูดให้เน้นที่สองรองศูนย์จับคู่ชุดเน้นจะเป็นสองหนึ่ง สองศูนย์ชุดรองศูนย์หนึ่งกับศูนย์สามนั่นเองค่ะ แคปหน้าจอจ้า อ่ะโอเคนะคะ ไปต่อค่ะฮานอยรวมของตาปากน้ำโพกันค่ะ ส่วนฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้เด่นที่เจ็ดกับศูนย์จับคู่ชุดสองตัวมีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หกกับศูนย์เก้านะคะ วันนี้ค่ะเมื่อวานค่ะของตาก็ให้วิ่งลูดมาสองตัวเข้าหนึ่งตัวนะคะก็คือหนึ่งเนาะหนึ่งมาสองฮานอยพิเศษกับ วี ไอ พี ส่วนตัวจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยให้มาหนึ่งสามเลขออกสามหนึ่งบนของฮานอย วี ไอ พี นั่นเองเนาะ วันนี้ค่ะตาให้มาใหม่วิ่งลูดบนล่างเด่นที่เจ็ดรองศูนย์จับคู่ชุดเน้นเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหกและเจ็ดเก้า ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หกและศูนย์เก้านั่นเองค่ะ อ่ะแคปหน้าจอค่ะ วันนี้ขอให้ปังๆกันทุกท่านทุกคนเนาะสำหรับแนวทางฮานอยของตาปากน้ำโพเขาฝากมาแล้วก็สี่เซียนเด็ดๆแม่นๆที่ทุกคนต้องดูคลิปให้จบ แล้วก็ดูทุกเซียนทุกอาจารย์ว่าตัวใดมาตรงกันและบ่ตรงกันนะคะ ทุกๆอย่างเป็นแค่แนวทางเด้อจ้ะเนาะการเสี่ยงซื้อ การเสี่ยงโชคเนาะค่ะ มีความเสี่ยงทุกๆอย่างนะคะ เอฟ ซี อ่ะ มีได้แล้วก็มีเสียเนาะ อ่ะเฮงๆรวยๆปังๆกันยกช่องทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ